ตรงนี้มันจะ อยู่กับกิ่งมันเลยเพราะว่า ต้นมันอยู่ติดพื้นสูง เท่าเราเนี่ยใกล้นิดเดียว เอามือจับได้เลย นี่ ต้นนี้น่าจะสวยที่สุดเพราะว่ามาดอก ไอ้ใบยังแซมน้อยอยู่
ถ่ายคู่ไหมถ่ายสามคนไหม
ถือว่า อยู่ใกล้กับมือเอื้อมมือจับได้เลย สุดยอด ใกล้มากแล้วเป็นสวนที่ พลูที่สุดนะเวลานี้เราจะว่าไป นี่ก็สวยที่สุดเลยดู พรุ่งนี้คงจะมีใบแซมแล้วน่าจะหมด ฤดูกาลของมัน ดู สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย ต้นนี้สีสันเนี่ยได้เลย ค่อนข้างสวยสวยมาก ออกสีชมพูตัวอื่นมันจะออกสีแดงส่วนต้นเนี้ย สีชมพูเสียดายที่ใบมันเริ่มแซมแล้ว สีชมพูสวยภูร่างสวย สวยมาก ต้นนี้สวยสุดตั้งแต่ เท่าที่ถ่ายมาเพราะว่าสีจะออกสีชมพู สวย สีชมพูสว่างตา แล้วดอกก็ออกสม่ำเสมอค่อนข้าง จะเรียบ ดูสิ สวยมากต้นนี้ สีนี่ได้เลย สีสันเนี่ยได้เลย